สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมมวยเด็ดเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง เจ็ด เอช ดี ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยไทยเจ็ดสีหมอชิด ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ โปรโมเตอร์ คุณเดียเกียรติเพชรพร้อมทีมงานก็ประกบคู่มวยไว้ตามรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งนี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สายดีนัดแรกคู่ที่หนึ่งครับ ระหว่างราชศักดิ์ ลูกหมู่ห้า เจอกับก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สายดี นัดแรกคู่ที่สอง ระหว่างยามานลักกี้บันเทิงเจอกับ พลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพลับพานารายที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากัน ส่วนคู่ที่สามก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับระหว่างมนพระราม สิทธิเพชรฉลูกันเจอกับวายุน้อยพอหอมกลิ่น ที่พิกัด หนึ่งร้อยสาม ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สี่คู่เอกประจำอาทิตย์นี้ เก้าล้านสจแดนระยองเจอกับ พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดสีทั้งสี่คู่ก็เช่นเคยครับหมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง ครับอย่างที่บอกครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สายดีนัดแรกคู่ที่หนึ่ง ระหว่างราชศักดิ์ ลูกหมู่ห้าหรือว่าเกียรติหมู่ห้า เจอกับก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากัน มุมแดงราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าอายุ สิบเก้า จากพัทลุงส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชกมาแล้วประมาณ หกสิบ ครั้ง ก็เป็นมวยเข่าผสมฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นครับเป็นมวยขวา เหลี่ยมเชิงดีแต่ว่าหายไปนานประมาณ สอง ปีครึ่งนะครับ ฟอร์มล่าสุดก่อนหายไปก็มีแพ้น็อกยกสาม ขจรศักดิ์ศรีโอปอที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะน็อกยกสองยอดขุนศึกสอสุขมายิมที่ศึก สอภูมิพัฒน์ ล่าสุด แพ้น็อกยกสาม ช่วยชาติซูมารูฟาร์มที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อ ยี่สิบ สิงหาคมปีหกห้านะครับก็หยุดไปหรือว่าหายไปประมาณสองปีครึ่ง ส่วนน้ำเงินก้องมีชัยจิตเมืองนนท์อายุสิบหกจากร้อยเอ็ดส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลกรัม ก็ชกมาประมาณห้าสิบครั้งซ้อมที่จิตเมืองนนท์ ตัวนี้เป็นมวยไฟเตอร์ครับเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันขยันออกอาวุธปอดใหญ่ไปแรงกล้าแลกกล้าลุย ครับแต่ว่านานๆชกทีเหมือนกันครับ ปีหกเจ็ดนี้ชกไว้แค่สามครั้ง ก็มีชนะน็อกยกห้าพลอยมงคล จอเมืองศรีที่ศึกจิตเมืองนนท์ชนะคะแนนนกแก้วลูกสวนออโต้อาวันที่ศึกจิตเมืองนนท์ ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนเพชรเก้าล้านอีเกิลมวยไทยที่ศึกมวยดีวิถีไทย เมื่อ ยี่สิบห้า สิงหาคมปีหกเจ็ด ที่ผ่านมา ก็พักไปประมาณอีกห้าเดือนกว่าๆครับ สำหรับคู่นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่สายดีนัดแรกคู่ที่หนึ่งผู้ชนะนี้ก็ไปเจอผู้ชนะคู่ที่สองผู้แพ้ก็เจอผู้แพ้ครับ แดงราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าอายุสิบเก้าก็เป็นรุ่นพี่สามปีได้สูงได้ลอยกระดูกดีกว่าแต่ว่า หายไปนานนะครับ น้ำเงินก็มีชัยจิตเมืองนนท์รุ่นน้องไฟเตอร์ครับเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน ต้นต้นนี้น่าจะอึดอัดหน่อย นะครับแต่ว่าปลายๆผมมองว่า ทางก้องมีชัยนี่จะอาศัยร่างกายที่ดีกว่า เดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะราชศักดิ์ได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้น้ำเงินก้องมีชัยจิตเมืองนนท์เป็นมวยรักไม่ชอบระดับสามดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่สายดี นัดแรกคู่ที่สอง ระหว่างยามานลักกี้บันเทิงหรือว่า หมีสี่สองราชประชานุเคราะห์ เจอกับ พลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพลานารายณ์ที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากัน มุมแดงยามานลักกี้บันเทิงอายุสิบแปดจากจังหวัดสตูลส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดก็ชกมาประมาณสี่สิบครั้ง ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีตั้งรับจับทางได้เดินเป็น ประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนอกได้ในดีนะครับ แต่ว่า หายไปนานนะครับเกือบเกือบปีครับฟอร์มก่อนหยุดไปก็มี แพ้น็อกยกสามพลายงาม สอนรุมนที่ศึกเจ้ามวยไทย แพ้คะแนนสกาตอคงอินที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับล่าสุดปีหกเจ็ดนี้กลับมาแล้วหนึ่งครั้ง ก็มา แพ้น็อกยกสาม พลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพาดารายคู่ชกวันนี้ที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีหกเจ็ดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงิน พลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพลานารายอายุสิบหกจากจันทบุรีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณห้าสิบครั้งซ้อมที่สพพานารายจังหวัดจันทบุรีครับ ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวา ซ้ายหน้าดีศอกคม เหลี่ยมเชิงใช้ได้หัวใจได้ปลายมั่นคงครับ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนน เพชรภูมินเพชรเกียรติเพชรที่ช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนยอดชนะศึกก๋วยบางคอแหลมที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดเอาชนะน็อกยกสามคู่ชกวันนี้ครับ ชนะน็อกยกสามหมีสี่สองลักกี้บันเทิงที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็น ครับคู่นี้ก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่สายดีนัดแรก คู่ที่สองครับ ผู้ชนะสำหรับคู่นี้ก็จะไปเจอผู้ชนะคู่ที่หนึ่ง ผู้แพ้ก็ไปเจอผู้แพ้ในนัดต่อไปครับ ทั้งคู่นี้เจอกันมานะครับสำหรับคู่นี้เจอกันมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน ก็เป็นฝ่าย พลายพยัคฆ์เอาชนะน็อกได้ในยกที่สาม วันนี้มาเจอกันในมวยรอบบนเสือพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ สำหรับตัวผมยังมองว่าพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานารายณ์ครับจะอาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่าเพราะว่า ชกประจำสม่ำเสมอ จะเบียดเอาชนะยามานลักกี้บันเทิง ย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ ครับผมให้น้ำเงินพลายพยัคฆ์ เทศบาลตำบลพระพานารายณ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ครับต่อกันที่คู่ที่สามครับก็เป็นมวยไทยเจ็ดสี มนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันเจอกับวายุน้อยพอหอมกลิ่นที่พิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์เท่ากัน มุมแดงมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันอายุสิบเจ็ดจากราชบุรีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบกิโลกรัม ชกมาประมาณสี่สิบครั้งซ้อมที่ค่ายเด็ดรัฐนะครับก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เตะซ้ายต่อยซ้ายเปิดเกมได้ตั้งรับเป็นนะครับประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเพชรสามเพชรมวยไทยยิมที่ช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิที่มวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุดชนะคะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิได้ที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินวายุน้อยพอหอมกลิ่นอายุยี่สิบหกจากชุมพร ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสอง น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบกิโลกรัม ชกมาประมาณร้อยกว่าครั้งนะครับซ้อมที่พอหอมกลิ่น ก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวากระดูกดีเก๋าเกม แต่ว่านานๆชกทีปีหกเจ็ดนี้ชกไว้แค่สามครั้ง สามครั้งก็มีชนะน็อกยกสองหยกมงหยกมังกรเปิ้ลนครที่ศึกเพชรยินดี ชนะคะแนนยอดกุมารรถเสือจ่าเจตที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรนิวัฒน์สจารุวรรณ ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงมนพระรามสิทธิเพชรฉลุการอายุสิบเจ็ด เป็นรุ่นน้องถึงเก้าปีนะครับแต่ว่าได้สูงได้ลอยนิดๆแต่กระดูกเป็นรอง ส่วนน้ำเงินวายุน้อยพอหอมกลิ่น หรือว่า นกเขาน้อยนกเขากมสิบเอ็ดหรือว่าออฟไซด์หัวโรงน้ำแข็งตัวเดียวกันครับกระดูกดีเป็นรุ่นพี่นะครับ คู่นี้ถือว่าสดเจอเก๋านอกกับในซ้ายกับขวาครับ ต้นต้นรุ่นพี่วายุน้อยนี่เตะขาต่อยหมัดมีรุ่นนับรุ่นนอกกอด แต่ว่าปลายๆผมมองว่า มนพระรามจะอาศัยความสดร่างกายที่ดีกว่าเดินบทเดินเบียดปั๊มรัดฟัดตีแซงเอาชนะรุ่นพี่วายุน้อยได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงครับมนพระรามสิทธิเพชรฉลูการเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ ต่อคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับ เก้าล้านสจแดนระยองเจอกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ มุมแดงเก้าล้านสจแดนระยองอายุยี่สิบเอ็ดจากจันทบุรีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสองกิโลกรัม ก็ชกมาประมาณเจ็ดสิบกว่าครั้งซ้อมที่ ต่อสุรัตน์จังหวัดระยองครับก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เหลี่ยมเชิงดีดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวารอโต้รอบวกศอกฟันอันตรายครับ ฟอร์มห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร แล้วก็แก้มือเอาชนะคะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มได้ที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดเอาชนะนอกยกสามดีเซล สอดำเนินได้ที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมปีหกเจ็ดที่ผ่านมา ครับก็หยุดไปประมาณสามเดือน ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินก็เป็นรุ่นพี่พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์อายุ ยี่สิบหก จากนครศรีธรรมราช ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบสอง กิโลกรัม ชกมาก็ร้อยกว่าครั้งนะครับ ซ้อมที่สภูมิพัฒน์ นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟันตีบูดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรง เหลี่ยมเข่าเก๋าเกม ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีชนะคะแนนฉมวกเพชรเอสสันปะตอง ที่สวนสยามกทมแพ้คะแนนคัมแบ็กทีเคยุทธนาที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดก็แพ้คะแนนน่ารักปอประจักษ์ที่ศึกเพชรยินดีครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงเก้าล้านสจแดนระยองอายุ ยี่สิบเอ็ด เป็นรุ่นน้อง ห้า ปีได้สูงได้ลอยแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยเป็นรองครับ ส่วนน้ำเงินพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์รุ่นพี่กระดูกดีกว่า คู่นี้นี่รูปเกมต้องบอกว่าสดเจอเก๋านอกกับในไฟเตอร์เจอฝีมือครับ เก้าล้านสจแดนระยองตั้งรับจับทางดักสาดแข้งรอโต้รอบวกร่างกายดีกว่าสดกว่า ต้นๆน่าจะทำได้ดีกว่าครับ ส่วนพรเสน่ห์รุ่นพี่เหลี่ยมเข่าเก๋าเกมนะครับถ้าจะชนะนี่ต้องรอไปปลายต้องลงทุนเดินเปิดเกมเข้าหาคู่ชกเพื่อจับตี เข่าในให้ได้นะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมมองว่าจะเดินไปเข้าทางของเก้าล้านนะครับ ที่รอดักสาดแข้งดักเสียบดักแทง จะเบียดเอาชนะรุ่นพี่พรเสน่ห์ได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงครับเก้าล้านสจแดนระยองเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดสีทั้งสี่คู่นะครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่า หมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบมวยเด็ดเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้ คู่ที่หนึ่งผมให้น้ำเงินก้องมีชัย จิตเมืองนนท์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่สองก็ให้น้ำเงิน พลายพระยักษ์เทศบาลตำบลพระปานารายเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว หนังเรื่องเก่ามาฉายใหม่ ปลายปลายดีกว่าครับ คู่ที่สามให้แดงมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่สี่ก็ให้แดงครับเก้าล้านสจแดนระยองเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว สด ไว ปลายมั่นคงครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างถ้าเห็นด้วยก็ตามกันไปครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ